เคนชิกกี้ท่าใหม่พบกับจันฉัดจากกัมพูชาครับ
อ่ะเดินทางมาอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้เดินทางมาถึงคู่ที่ห้าแล้วครับ มีนับมีน็อกมี อ้าวครับตัดซ้ายแล้ว
โอ้โห
อืมเติมด้วยศอกแล้วครับแม่
โอ้โหต่อยกว้างครับ
พิษก็มีหมัดมีศอกมันจะเข่าลอยดีครับแม่ โยนเข่าใส่เลยครับเข่าสามเหลี่ยมพอดียัดใส่อีกทีนึงยัดอีกทีนึงอ้าวต่ออีกทีนึงครับ
สืบเข้าไปเลยครับ
ก่อนเข้าสามเหลี่ยม แหมไล่เข้าหน้าบ้านพอดีครับเอาครับ
โอ้โหศอกน่ากลัว
มีโอกาสแหกโค้งมีโอกาสแหกโค้งครับแบบนี้ครับ โอ้โหทั้งสับทั้งเสียบแล้วครับคุณมารุตแล้วครึ่งดวงซะแล้วครับรัศมีในการ
ครับจันฉัด ต้องเดินลุยแล้วครับโอ้โหฟันศอกเฉียวไปนิดเดียว เปิดเกมเดินบูแล้วครับรัดร่างรัด
เร็วขึ้นครับเคนวางแข้งขวา
มีโต้ครับมีโต้แข้งซ้ายโอ้โหเข่า นี่ครับศอกนี่ก็ชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาครับศอกของเคน
โอ้ดันหน้าแล้วเอาซ้ายงัดสะบัดขวาเตะโอ้ยหล่นเลยครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห ร่วงสิครับแบบนี้
กระโดงคางพอดีครับโอ้โห แพ้สนามอ้าวยังขึ้นมาครับ ยังเด้งดึงขึ้นมา โอ้โหเหนียวจริงๆครับนักมวยจากกัมพูชาแค่มึนๆงงๆก็เข้าลอยแล้วแม่ไม่โดนครับวิ่งเข้าไปรัวรัวแม่
อ่ะต้องลุกขึ้นมาครับ
ยังให้โอกาสครับกรรมการยังให้โอกาสนะครับ
อ้าวยุติเลยครับโอ้โห
แม่พอดีกว่าดีครับอันตรายครับอันตรายครับแตกด้วยครับโอ้ย
แตกด้วยครับคุณชายชายครับ โอ้โหจริงๆครับวันนี้
เฮอริเคนสอเดชะพันธ์เดิมครับโอ้ยนี่ครับโดนเต็มกระโดงคางเลยนะครับ ใช้ศอกสุดยอดครับดูครับ ซ้ายไปก่อนครับแล้วสับด้วยขวาครับนี่ครับแล้วก็ค้ำนะครับเปรี้ยงเข้าไปครับวัดระยะนะครับลูกนี้ ซ้าย